กราบนมัสการค่ะหลวงตา เอ่อวันนี้จะมาส่งการบ้านหลวงตาค่ะเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเก๋ค่ะพา
เก๋
พาไข่มุกกับน้องมิ้วมาด้วย เอ่อ ฟังหลวงตาในคลิปอะค่ะก็เลยเพิ่มลักษณะของการปฏิบัติเข้าไปในการที่เราแบบปฏิบัติในรูปแบบอะ เพราะว่า พอเราปฏิบัติในรูปแบบมันเหมือนกับ มันเห็นตัวหนึ่งอะที่เหมือนกับว่า อาจจะเดินจงกรมปุ๊บมันจะเหมือนมีตัวหนึ่งขึ้นมาว่าฉันกำลังจะเดินจงกรมอ่ะหรือนั่งสมาธิก็เหมือนกับมันจะมีตัวหนึ่งว่าฉันก็กำลังจะนั่งอ่ะก็เลยใช้วิธีการเพิ่ม เพิ่มการภาวนาลงไปในชีวิตประจำวัน แบบว่า
เดี๋ยวแทนที่หนูจะเห็นไปเลยไอ้ที่หนูพูดเนี่ย หนูเห็นไปเลยมันก็จะพ้นทุกข์ไปเลยในปัจจุบัน แต่หนูกลับ ไปใช้วิธีอื่นมาช่วยอีก คือแท้เห็นไปเลยก็หมายถึงว่า เอาพอจะเดินจงกรม ปุ๊บมันก็มีตัวหนูเนี่ยจะไปเดินจงกรม
ใช่มันมันมันเหมือนกับ
หนูก็เห็นว่าเนี่ยไอ้ความเป็นตัวหนูเนี่ยมันไม่มี
อืม
มันไม่มีแต่แรกพอจะเดินจงกรมเนี่ยความเป็นตัวหนูเพิ่งโผล่มาเอาเห็นว่าความความมีตัวหนูเนี่ยมันโผล่มาจากความไม่มี ตอนแรกหนูจะไม่เดินจงกรมยังไม่เดินจงกรมพอจะเดินจงกรมปุ๊บมันมีตัวหนูโผล่มาเลยว่าหนูจะไปเดินจงกรมเพื่อให้หนูอยากนิพพาน อ้าว ถ้าเรามีสติปัญญาเนี่ย มันก็ปิ้งเดี๋ยวนั้นเลยว่าอ้าว ไอ้ตัวหนูเนี่ยมันไม่ได้เป็นของเที่ยงมีมาแต่แรกมันเป็นของไม่เที่ยงมันมันมีขึ้นมาที่หลังมันมาจากความไม่มีมันไม่มีตัวหนูไม่มีตัวเราแค่นั้นแหละมันก็จะพ้นทุกข์ไปเลย
อืม
อ้าวพอจะไปนั่งสมาธิตอนไปนั่งสมาธิยังไม่มีตัวหนูพอนั่งสมาธิมันก็มีตัวหนู ขึ้นมาเลย อ้าว ตัวหนูมันไม่มีมาแต่แรกนี่พอจะนั่งสมาธิมีตัวหนูอ๋อไอ้ความเป็นตัวตนไม่มีมาแต่แรกไม่มีมาแต่แรกแค่นั้นแน่มันก็ เจือก มันเหมือนกับทำมันกระแทกเอาวิชาระเบิดข้างในเลย แต่ หนูกลับไป กลัวว่ามันมีตัวหนูหนูเลยใช้คำบริกรรมเพื่อไม่ให้ มันมีตัวหนู ไม่ใช่ว่าผิดนะแต่หมายถึงว่า มันเป็นคนละขั้นตอนกัน
อืม
ไอ้ไอ้เรื่องนี้สำคัญมากนะ มันเป็นคนละขั้นตอนกัน คือขั้นตอนที่สอนแล้วยังไม่เห็นอะไรสักอย่างเดียวยังไม่เห็นไอ้ผู้รู้ยังไม่เห็นจิตปรุงแต่งไม่เห็นอะไรเลยก็ให้บริกรรมไว้เพื่อให้มันเห็น คือคนที่สอนเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นไม่เห็นจิตปรุงแต่งไม่เห็นว่าไม่เห็นให้ผู้รู้จิตปรุงแต่ง แยกไม่ออกเลยว่า อันเนี้ยรู้อยู่บนรถไฟความคิดที่เป็นความเร็วสูง หรือว่า ไอ้ผู้รู้เนี่ยมันอยู่ที่สถานีรถไฟแล้วรถไฟก็วิ่งผ่านไปผ่านไปรถไฟความคิดความเร็วสูงวิ่งผ่านไปแต่ไอ้ผู้รู้เนี่ย มันไม่ใช่รู้ไปคิดไปรู้ไปคิดไปแต่ไอ้ผู้รู้ไม่เคลื่อนที่แต่ไอ้ความคิดมันเคลื่อนที่ เออไอ้คนที่มันเห็นอย่างนี้แล้วอะ แล้วมันก็เห็นความมีตัวตนจากไม่มีตัวตนแล้วมีขึ้นมาเอ้ามันเห็นว่าไอ้ความมีเนี่ยมันมาจากความไม่มีมันก็พบความไม่มีสุดท้ายจบที่ความไม่มีนิพพานก็คือความไม่มีไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีอะไรเลย
อืม
ถ้าใครเห็นตรงนี้มันก็จะใกล้จะนิพพานแล้ว แต่พอ คนไม่เห็นเนี่ยสอนอะไรก็ไม่เห็นสักทีกายพุทโธพุทโธพุทโธไว้ เพื่ออย่างน้อยๆตายแล้วได้ไปสวรรค์ เออถ้าไม่เห็นอะไรสักทีนึงตายแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปนรกปรุงแต่งไปนรกไปอบาย
อืม
ก็เพื่อว่ามันตายไปแล้วคาพุทโธมันจะได้ไปสวรรค์ก็แค่นั้นแน่ แต่ถ้าเออนะพุทโธพุทโธแล้วมันไปเห็นความคิดปรุงแต่ง แล้วมันไม่ติดไปกับความคิดปรุงแต่งอ้าวเอ้ยอย่างนี้ก็ดีเลยก็พุทโธไปแล้วก็เห็นว่ามันมีความคิดปรุงแต่งอยู่ในใจแล้วไม่หลงไปกับความคิดปรุงแต่งเพราะมันมีพุทโธเป็นหลักใจไว้อย่างนี้ก็ดี
อืม
มันก็จะเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มจากสวรรค์เข้าไปเป็นความรู้แจ้ง เนี่ยมันเป็นไปขั้นตอนที่สอนเนี่ยเป็นคนละสเต็ปกัน อย่างหนูเนี่ย มันเริ่มพอจะเดินจงกรมก็เห็นมีตัวตนตอนแรกก็ไม่มีตัวตนอ๋อความมีตัวตนมันไม่มีก็มันเห็นตรงนี้เลย จนมันถึงใจเจือกไป มันคนละขั้นตอนกันลูก
แล้วก็พอหนูฟังคลิปหลวงตาเรื่อยๆปุ๊บมันก็เลยแบบว่าพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับ ทำความเพียรมากขึ้นโดยการ ปฏิบัติลงไปในชีวิตประจำวันในในเวลาที่เราระหว่างวันเหมือนกับว่าก่อนที่เราจะ เรารู้สึกตัวแล้วแหละว่าเราตื่นแต่ก่อนที่จะลุกจากที่นอนอ่ะเราก็เจริญอานาปานสติก่อนแล้วก็ก่อนจะไปทำงานระหว่างบ้านไปร้านอย่างเงี้ยก็สิบนาทีแล้วก็ ทำความรู้สึกตัวเข้าไป แล้วก็ในระหว่างวันที่เรามีช่วงเวลาว่างอ่ะเราก็มาดูลมหายใจบ้าง แล้วก็ ดูถึงสิ่งที่เข้ามากระทบเช่นแบบบางทีเรา มีผัสสะเข้ามาเราก็รู้อย่างเงี้ย พอเราปฏิบัติอย่างนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บ มันก็จะมีวันหนึ่งที่แบบว่าเรานอนนะแล้วเราก็รู้ว่ากายเรานอนอยู่แต่ เราก็รู้ว่าเวทนามันเกิดขึ้นแล้ว พอเวทนาเกิดขึ้น เหมือนกับ มันมีตัวหนึ่งไปเห็นกายแล้วก็เห็นจิตของเราอะ ตัวตัวนั้นน่ะเคยได้ยินหลวงตาบอกว่ามันคือเป็นเป็นธาตุรู้ ใช่ไหมคะหลวงตา ตัวตัวที่เราไปเห็นไปเห็นกายกับเห็น จิตอะ ธาตุรู้ตัวนี้มันก็คือเป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหมหลวงตา เป็นตัวเดียวกันไหมอ่ะ
เดี๋ยว มันไม่ใช่วิญญาณขันธ์ ก็จะใช่แต่ตีว่าวิญญาณขันธ์
มันคือตัวเดียวกันไหมคะ
คือไอ้ตัวที่ไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะ มันเป็นวิญญาณขันธ์แต่วิญญาณธาตุเนี่ยมัน มันเป็นธรรมชาติที่รู้ว่าจากที่ไหนก็ไม่รู้มันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์
อืม
เดี๋ยว เออต้องอธิบาย เดี๋ยวไอ้หนูนี่มัน หนูนี่ฟังตามมานานยังเนี่ย
ก็ฟังมาสัก น่าจะสักสี่ห้าเดือนแล้วอ่ะ
มันสับสนอยู่ ถ้ามันมีใครที่ เรียงสเต็ปให้ดีๆเรียงอะไรนะ เมื่อเราขั้นตอนการปฏิบัติรูปแบบและปัญญาวิมุตติไปปนกันมั่วหมด เนี่ย พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเอารูปแบบมาใช้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเอาคำบริกรรมมาใช้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเรารีบไปกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอย่างนี้ปุ๊บมัน ไอ้ตรงนี้น่าเสียดายมากนะ มันเอาปัญญาวิมุตติกับเอารูปแบบเอากรรมวิธีผสมกันมั่วมัน มันไม่รู้อะไรที่คือรูปแบบ แล้วก็เป็นกรรมวิธี อะไรเนี่ยมันไอ้พวกนี้ทั้งหมดนะรูปแบบกรรมวิธีทั้งหมดเนี่ย มันเพื่อ ให้รู้ที่ใจว่ามันยึดหรือไม่ยึดเลยในปัจจุบันมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนถ้ามีตัวตนมันก็ยึดไม่มีตัวตนมันก็ไม่ยึด ไม่ยึดก็รู้ว่าไม่ยึดไอ้นี่มันเอารูปแบบกับวิธีพอมันเกิดงี้ปุ๊บรีบไปรู้ลมหายใจพอเกิดก็รีบไปบริกรรมพุทโธพุทโธ อย่างนี้มั่วมากเลยเนี่ย มั่วมากเดี๋ยว มันต้องจะต้องมีพี่เลี้ยง ถ้าไม่มีพี่เลี้ยงไปไม่รอดอะไรเงี้ยต้องหาพี่เลี้ยง ต้องหลังไมค์หลังไมค์หนูค้างวะเนี่ย
อืม ค้างค่ะ
เออถ้าค้างเดี๋ยวหาพี่เลี้ยง ใครก็ได้เนี่ยเนี่ยเราเราต้องมีพี่เลี้ยงไว้ให้พี่เลี้ยงช่วย
อืม
เพราะว่า เขาฟังเขารู้ว่าหนูเนี่ยมั่วอยู่ตอนเนี้ยแต่มันมีโอกาสจะเป็นไปได้ไงก็เลยเมตตา มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หนูเอารูปแบบกรรมวิธีประเพณีที่เออโดยบาทมากับปัญญาวิมุตติมาผสมกันมั่วหมดแล้ว
อืม
นะแทนที่จะหนูจะเห็นไปตรงๆรู้ตรงๆทำมันเกิดขึ้นในปัจจุบันก็รู้ในปัจจุบันแล้วละในปัจจุบัน แต่หนูรีบไปเอาไอ้อย่างอื่นมากบในสิ่งที่รู้ที่เห็นในปัจจุบันทำในปัจจุบันเลยไม่เห็นเลยก็ไปติดอยู่ที่รูปแบบกรรมวิธีอีกอย่างเงี้ยมันวนมากเลย
อืม ค่ะ
เนี่ยพวกนี้ก็ฟังเขารู้เลยว่าหนูผิดพลาดตรงไหน เชื่อว่าเนี่ยที่ฟังหมดเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าหนูเนี่ยไม่เข้าใจตรงไหนผิดพลาดตรงไหนเนี่ยแต่เป็นอย่างหนูเนี่ยเยอะ เป็นอย่างหนูนี่เยอะทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่หลวงตาพยายาม ลากให้เขาเข้าไปถึงปัญญาวิมุตติเขาก็ไม่ไปเขาจะติดอยู่ตรงของหนูเนี่ยติดแบบเดียวกับหนูเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวให้หลวงตาเมตตาค่ะแล้วก็ให้แม่ชีช่วยด้วยค่ะ
ก็คือเมตตาแล้วนี่ไงบอกว่าหนูมั่ว หนูมั่วหนูต้องมีพี่เลี้ยงก่อน
ค่ะ
เออหนูต้องมีพี่เลี้ยงก่อนเดี๋ยวหนูหาพี่เลี้ยงนะ
ค่ะ
เออหนูยังพักอยู่นี่หนูหาพี่เลี้ยงเพราะว่า มันต้อง อธิบายว่าอะไรเป็นอะไรหนูยังไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจสิกไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นวิญญาณธาตุ มันไม่ไม่เข้าใจแล้วมันปัญญาวิมุตติไม่เข้าใจอะไรเป็นปัญญาวิมุตติอันนี้คือรูปแบบกับวิธีพอไปเห็นธรรมอะไรไม่รู้ว่าอันนี้เป็นธรรมพอเป็นธรรมแล้วก็เห็นตรงธรรมนั่นเลยไปตรงๆธรรมก็คือที่ยึดหรือไม่ยึดถ้ายึดก็ละเสีย อ้าวแต่หนูรีบพอเห็นแล้วหนูกลับไปรีบบริกลัวอีกกลัวจะเป็นนั่นเป็นนี่แล้วรีบไปบริกรรมอีกรีบไปกำหนดรู้ลมหายใจก็ออก มันก็เลยทำผสมมั่วๆแล้วไอ้ที่เห็นอยู่ก็เลยไม่เห็น ละทิ้งไอ้ที่รู้ที่เห็นทำไป
อืม
ไปเอารูปไปอยู่กับรูปแบบไอ้ที่ให้รูปแบบกับวิธีไว้เพื่อเอามาให้เห็น
อืม
ให้เห็นว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนยึดหรือไม่ถ้ามีตัวตนก็ยึดขึ้นในปัจจุบัน หรือไม่มีตัวตนเห็นว่าตัวตนมันมาจากความไม่มีหนูก็เห็นตรงนี้อยู่แล้วแล้วหนูก็กลับไปเอาที่ ที่ตั้งต้นใหม่อีกมันมั่วมากเลยไอ้ไอ้ที่คำบริกรรมไอ้ที่กำหนดเนี่ยเพื่อให้เห็นว่ามันมีตัวตนขึ้นมาแล้วมายึดเอาตัวตนไปยึด
อืม
พอมีตัวตนก็เอาตัวตนไปยึดหรือยึดตัวตนอยู่ ผมเห็นตรงนี้ก็ละตรงนี้เลยอย่างเงี้ยก็เรียกว่ารู้รู้ธรรมเห็นธรรมในปัจจุบันขณะอันนี้เป็นธรรมจะพ้นทุกข์อยู่แล้ว แล้วก็ ละทิ้งธรรมนั้นไปกำหนดรีบกำหนดขึ้นมารีบพุทโธพุทโธขึ้นมารีบรู้ลมหายใจเขาออกขึ้นมา แล้วรีบรีบไปเพิ่ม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 หาตัวเพิ่มขึ้นมาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่ม <laughs> น่าเสียดาย น่าเสียดายพูดได้คำเดียวว่าน่าเสียดาย เอาพี่เลี้ยงไว้หนูกอดติดพี่เลี้ยงไว้
ค่ะสาธุค่ะ